สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง จุงกะสวัสดีแม่เอาบองโอน กรุบกรุบគ្នាเนาะ จ้ะ ก็มาพ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะ กับสาวแหล่บ้านๆ หน้าบ้านๆ คือเก่าค่ะ มื้อนี้สาวแหล่พามากินอิหยังคะ สาวแหล่พามากินตำโคตร โคตรตำรวมเลยจ้ะพี่น้องจ๋า มีหยังก็ใส่ๆ ไป ใส่เสือ ใส่เสือ ใส่เหงา ใส่หยังก็ใส่ๆ ไปจ้ะพี่น้องจ๋า น้ำหงๆ นัวน้ำปลาแดกพี่น้องจ๋า สาวแหล่ใส่น้ำปลาแดก ใส่น้ำปู จักใส่หยัง ใส่ปลาแดกตอน ใส่ซุกอย่าง ใส่หมูยอฝรั่ง ใส่ปลาหมึก มีหยังมันในตู้เย็นใส่ให้หมดค่ะ นะจ๊ะพี่น้องจ๋า มากินกันกับสาวแหล่จ้ะ จวดจาดฟาดปึ๊บกันเลยนะจ๊ะ เป็นจังใดแน่คะ สบายดีกันสู่ผู้สู่คนนะจ๊ะ สาวแหล่ก็สบายดีอยู่จ้ะ มาจวดกันเลย มาเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า มา หายากพี่น้อง หายากยาก สาวแหล่เฮ็ดบ่เผ็ดแฮง พอได้ซด คันว่าเฮ็ดเผ็ดเดี๋ยวบ่ได้ซดพี่น้องจ๋า ตอนปลาแดกพร้อม ใส่มาแล้ว หมูยอฝรั่ง <laughs> เหมือนคัก เหมือนหมูยอแฮงจ้ะ โอ้ย แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย มา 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 แซ่บหลายคัก มาเด้อจ้ะ มาเด้อ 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 ผักมีส่ำที่เห็นนี่ล่ะ นี่ล่ะค่ะ ผักชีลาว บักแลดีด ส่ำนี่ล่ะจ้ะ ผักสลัดหน่อยหนึ่ง โอ้ แซ่บเด้ ฟื้นคืนชีพ ฟื้นคืนชีพ ลุกขึ้นจากหลุมพี่น้องเอ้ย สุดปลาหมึก มันอร่อยมากๆ ฮอทดอก บักนาว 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 สะใจให้ มาเด้อจ้ะ มาเด้อผู้นั่งเบิ่ง แซ่บเด้ <laughs> กินกับสาวแหล่เด้อจ้ะ คำใหญ่ๆ ไปเลย แป๊บนึงพี่น้อง แป๊บนึง ลืมพี่น้อง สะตอ เอาสะตอออกจากตู้เย็น แช่เย็นไว้ แช่แข็งไว้ เอาสะตอจ้ะพี่น้องจ้า โอ้ย จั่งใด๋คือลืมสะตอ ใส่สะตอเหม็นๆ <laughs> แซ่บเด้อ สาวแหล่เพาะอันหน่อเหลียงไว้เด้อจ้ะ หน่อเหลียงมันก็สิกินคล้ายๆ สะตอนี่แหละ ข้าวโพด สะตอ หมูยอฝรั่ง สตอ แจกเปิดเมืองพี่น้อง ว่าใส่พริกแค่ยุ้มเดียว จะได้เผ็ดแท้ สตอเหม็นๆ ส่วนเลยใส่ข้าวโพดหลายๆ แซ่บ เส้นหมดยุ้มบ่ได้แล้ว เส้นหมดยุ้มบ่ได้พี่น้อง ตักเอา แซ่บเด้ ใส่สตอไป ในส่วนแซ่บเด้แซ่บเด้ แซ่บสุดในสามโลก เส้นหมดต้องใส่ช้อนตักพี่น้อง ตักเคียงมัน ถาดบักใหญ่หมดคือเก่า กินซ้างก็บ่เหลือ กินเสียก็บ่ยังพี่น้องเอ้ย ผักชียักษ์ เบิดแล้วพี่น้อง สาวแหล่ก็สิเล็มตั๊วบัดนี้ ยังมีอยู่ สะตอหอมเตะดังคัก หมดแล้วจ้ะพี่น้อง สาวแหล่ก็สิเล็มเล็มเล็ม นั่งเล็มอยู่ผู้เดียวนะจ๊ะ ผู้ใดมักก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้สาวแหล่แหน่เด้อจ้ะ ขอให้สู่ผู้สู่คนผ่านวิกฤตช่วงนี้ไปนำกันนะจ๊ะพี่น้องจ้า จุบๆ จับๆ จวบๆ พ้อกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายจ้า บ๊ายบาย